ก็สหายอย่างนั้น
สหาขแจแล้วไม่โค้กัน
เออ
แถวนี้เหรอ
ไหนมันเป็นคนใจจะได้
นี่เหรอ
อ๋อเป็นรุ่นกดรีโมทกันเดี๋ยวเขาพอรีโมทมันละ
นี่เหรอ
อ๋อเอาเลย ฮั่น
อืม
เอาเลย ฮั่น
อืม
อันนี้เป็นรุ่นคนแจนี่ก็รีโมทนะ
รุ่นกุญแจรีโมทครับนี่
อ๋อเอาลองล็อกมาแล้ว
อ่า อ่า สุดยอด
เอ้าแต่ว่าไปไหนก็แต่งผ้า
แต่ว่าไปแต่งผ้าครับ
วันนี้ไปทางไหนอัน
วันนี้มางานเหมา
อ๋องั้นเหมากะ
ครับ
อ๋อจกดินเนาะ
ยกดิน
เดี๋ยว กูจะเอาคุดที่กรุงนะก็ว่าเนี่ยได้กันนี่
กูเตืออย่างว่าผม รับจ้าง ขุดเนี่ยครับ แปลงปลูกผัก นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เออวันนี้มางานเหมาเอ้ย แอร์เย็นกว่ากันนี่
แอร์เสีย โอ้โห
เอาลองสตาร์ทละ เออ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 เอาได้ละได้ละ
ระวังเด้อระวังปากจกใส่นะ นี่ไก่
เออนี่อย่ามาเอาฮัดคาดที่นี่นี่
มันน็อตมันหลวมครับ ถอน
โอ้จ้างหมดเนาะแต่งผ้าไปโค้เนาะแล้วเปิดแอร์ก็
อย่างมด แอร์เสีย
อ๋อแอร์เสีย
แอร์เย็นอยู่นะครับ
เย็นเหรอ
เย็นอยู่แต่มัน
อ๋อ
พิวหน่อยแอร์
กูเดือมันบอกไข่หักแตกก็ขับรถไมโคร
โอ้ถ้าขำก็หักแตกครับ
กะ
มันจังไปต่ำใส่เกียร์เนี่ยครับแล้วมันหมุนครับ เออ อันนี้มันเป็นเกียร์มันนะครับนี่นะครับ มีอยู่ 5 เกียร์
อ๋อ เอามีเกียร์อย่างอ่อนแนะนำมาแล้ว
นี่เกียร์1
เออ
เกียร์2 3 4
อ๋อ
5
อ๋อเกียร์ถอยไหมกะ
และนี่ เกียร์ถอยมีครับ
อันไหนติดพัดตะเวนอันนี้กะ
ไอตัวนี้พัตเตอร์เบิลครับ
อ๋ออันนี้เนาะอันติดจกกำนี่
อันนี้มัน อย่างก็นี่คนห้องคันเร่งนี่ก็หานี่ นี่ก็
อ๋อนี่ตัวเล่นปากมัน
ครับเล่นปากมันนี่
อ๋อ
ซอย หลบหลบหลบ
ฮับจ้างเก่าหลังก็คนเท่าตั้งบ้านว่ะขอไปเก่าหลังให้ยังไม่วะ
โอ้ได้ครับทากานะครับผมเก่า เก่าหลังนี่ครับ
เอาเก่าหลังคู่จี้กรุงได้หมดเหรอ
พุทธจิกกุงแปลงพัก
เออ เออห้ามเหมา
ครับเหมาเป็น
ชั่วโมงอะ
หลายยังครับผมนะ
อ๋อห้ามเป็นชั่วโมงก็ว่าเป็นนี่ก็ได้
ถ้าเป็นชั่วโมง
เออ
เหมาเป็นรายวัน
เออ
เหมาขุดหนอง
เออ
เลี้ยงป่าเนี่ยหมดครับ ถ้าใครใช้บริการ
ติดต่อตามเบอร์หน้าจอนี่เนาะ
ติดต่อตามเบอร์หน้าจอครับสลาเปิดอยู่หลังครับ อันนี้ก็ครับจ้างไปเดินหน้าถอยหลังครับกำลังมาฝึกอยู่ครับ
อ๋อกำลังฝึกงานเนาะแต่ห้ามงานได้ละ
ครับ งานได้แล้วครับ
อ๋อ เออ ก๊อดแล้วนี่ อย่ามาจอดไว้หั้นหลายวันแล้วกั๋นนี่
โอ้ย กั๋นนี่นะ ยางมันฮั่ว ไปไหนบ่ได้
อ๋อ
โอ้ย กั๋นนี่นะ ยางมันฮั่ว ไปไหนบ่ได้
อ๋อ ยางมันฮั่ว
แล้วยางมันอยู่ตรงไหนอะ
ซ้อหาหยังเหรอ
ซ้อหายาง
อันใดก็เป๋นเหล็กไอ้บนเนาะ
ก็เป๋นเหล็กไอ้บน อยู่ในเนี่ยอะ อยู่ในเหล็กเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้ วันนั้น อุ้ยหั้นไปนั่งพอรถแมคโคร ไกลขนาดอะ
จะได้ล่ะ
เดี๋ยว รถแมคโครนี่อย่ามาฮู้กำนี่หว่า ฮู้กำก่อนหลานเจ้าก่อนนี่หว่า เดี๋ยว รถแมคโครนี่อย่ามาฮู้กำนี่หว่า ฮู้กำก่อนหลานเจ้าก่อนนี่หว่า อุ้ยนี่ก็ได้เนาะ
ฮู้กำก่อนหลานก่อนเนาะ เออ บอกมันจกมันหยังมันยากได้หมดเนาะ
บอกมันจกมันหยังเนี่ยได้หมดนี่ บอกหลานกิ๋นข้าวก็บ่กิ๋น
เออ ใจ้ไปซื้อเมี่ยงก็บ่ไป
ใจ้ไปซื้อเมี่ยงก็บ่ซื้อ
เออ โอ้ เลยให้
เลยให้รถแมคโครฮู้กำกว่าหลาน มีเป็นสักปะเนาะ
เอาก็ลงมา ลงมา ศาลามันจะเข้าไปแล้ว รถดำมาแล้ว
โอ้ ศาลามันมาแล้วครับ นี่เปิดให้ผมครับ โอ้ ศาลามันมานะ
ไปเล่นไปเลยเอ้ย
มานะ
ไปเล่นไปเลยเอ้ย